สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้อีกเช่นเคยเลยครับ แมนก็จะมีที่ดินปลูกบ้านสวยๆอีกหนึ่งแปลงมานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราชนะครับ number สี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับ ขายที่ดินปลูกบ้านสวยๆติดถนนคอนกรีตนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ หนึ่งไร่ สองร้อยหก ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายยกแปลงเพียงแค่ หกแสน บาทนะครับ ราคานี้เจ้าของที่ได้ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ไร่ติดถนนคอนกรีตสวยๆเลยครับ ถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินจะกว้าง แปด เมตรนะครับ เป็นถนนสองช่องจราจรนะครับ ที่เป็นการสัญจรวิ่งเข้าหมู่บ้านไปหาตัวหมู่บ้าน แล้วก็ถนนเส้นนี้จะไปออกถนนสี่เลนหมายเลข สองหนึ่งสี่แปด ได้ด้วยครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ไร่นะครับ แมนอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าระดับดินกับถนนคอนกรีตนะครับจะเสมอกันพอดีเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องถมดินเพิ่มนะครับ หรืออยากสร้างบ้านสวยๆก็สามารถถมเพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับบริเวณแถวนี้ครับ หมู่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลด่านใน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาตรงนี้นะครับ บริเวณแปลงที่ดินแถวๆนี้ครับ จะเป็นลักษณะแปลงที่ดินเนินสูงนะครับผม จะสูงกว่าหมู่บ้านอื่นๆนะครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลของแปลงนี้ครับ จะสูงเหนือน้ำทะเล สองร้อยสี่ เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ทิศเหนือกว้าง หกสิบห้า เมตร ทิศใต้กว้าง สี่สิบสาม เมตร ทิศตะวันออกกว้าง ห้าสิบเก้า เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง สี่สิบสี่ เมตรครับ บริเวณรูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ต้องการหาที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายนะครับ แล้วก็ที่ดินสูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อย กว่าเมตรแบบนี้นะครับ เนื้อที่ หนึ่งไร่ สองร้อยหก ตารางวา ยกแปลง หกแสน บาท สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะยังไม่มีไฟฟ้าประปานะครับ ไฟฟ้าประปาจะอยู่ห่างประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ เป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านไปหาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะห่างจากตัวใจกลางหมู่บ้านหนองหัวช้างครับ เพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรครับ ห่างจากวัดหนองหัวช้าง หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากตลาดไนท์มหาชนนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ ตรงบริเวณตลาดไนท์มหาชนครับ จะเป็นถนนสี่เลนหมายเลข สองหนึ่งสี่แปด นะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ และตรงบริเวณนั้นครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมัน มีร้านอาหารนะครับ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรครับ ส่วนโรงเรียนประถมนะครับ จะเป็นโรงเรียนด่านในครับ เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดนัดหนองสวง ตลาดสดหนองสวงเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอิน ยี่สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพสาย สอง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ตัวเมืองโคราช สี่สิบ กิโลเมตรครับ และที่สำคัญห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลด่านใน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ และสำหรับวันนี้แมนขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ